ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ ปกติเช่นเคย by Tikmak เช่นเคยนะครับ วันนี้เราพาเข้าป่าเหมือนเดิม เราจะพาไปดู เราจะไปหาเก็บพันธุ์ พันไม้นะครับไปต่อพันธุ์ มะค่าโมง ลูกมะค่าโมงเต็มเลยนะครับ ต้นมะเลือเลย เราจะหาเก็บพันธุ์นะครับได้มาหนึ่งเม็ดมะค่าโมงเดี๋ยวจะเอาไปปลูกพันธุ์ต่อนะครับนี่แม่เขาอยู่นี่ ผมจะไปต้นหนึ่งไปต้นนู้น ต้นใหญ่เดี๋ยวพาไปดู เก็บพันธุ์ ไม่ต้องไปซื้อครับ หาป่าชุมชนครับ นี่ส่วนไหนมีไปขอเขาครับเราก็ประหยัดเทปต้นทุน นี่เขาไม่ห่วงลูกเลย นี่เขาขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ นี่ก็ประดู่ก็มีนะครับประดู่แต่มะค่าโมงนี่ ขึ้นดีนี่ครับลูกเขา ขุดไปเพาะได้ไปแล้วได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเม็ดมันนี่ อีกต้นหนึ่ง ต้นนั้นนะต้นใหญ่อันนี้ต้นต้นที่สองลองมานะครับ น่าจะพัน หนึ่งปีนะฮะ สวยเลยครับเดี๋ยวผมจะ เนี่ยโหเก็บไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะมาหา เก็บเม็ดมันเอาไปทำพันธุ์ปลูกนะครับ นะครับวิธีง่ายๆครับการหาเมล็ดพันธุ์พืช มาหาตามต้นไม้หรือว่าจะถอนไปใครง่ายยังไงก็เอาอย่างนั้นนะครับ เยอะไปหมดแล้วครับนี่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 นะครับ นี่ครับ เนี่ยเขาได้ฝนเขาแตกขึ้นมาแล้วนะครับ ไปเพาะชำต่อก็ได้นะครับแต่ถ้าเขาขึ้นเองอย่างนี้นะครับดีนะครับ เจริญเติบโตดีแข็งแรงแต่ถ้าเราถอนไปเพาะในถุงทำก้าน รากเขาจะตื้นนะครับ มันก็จะเติบโตช้าเนี่ย เอามาหาเอาเม็ดไปนี่ฮะ หาเม็ดอย่างนี้ แล้วก็ขูดขูดหน่อย ขูดกับ หินกับปูน มีโคนเขาที่ต้นเขา ถ้าเราแต่งกิ่งให้เขา เป็นต้นเดียวนะครับผมชอบลักษณะต้นถ้าเป็นอย่างนี้เราจะได้เนื้อไม้น้อยนะครับถ้าเป็นต้นเดียวตรงๆไปสวยๆนี่ สักสามเมตรนี่โอ้โหบอกให้ครับนี่เดี๋ยวเรามาหาพันธุ์กัน นะครับ เห็นลูกเขาทั้งนั้นนะครับปีที่แล้วปีก่อนเห็นนะครับเต็มไปหมดเลย ไม่มีใครนะครับนี่นี่นี่ปีนี้นะครับ ลูกปีนี้นะครับเนี่ยเพิ่งขึ้นนะครับเห็นนะครับ เนี่ยถ้าเขาขึ้นเองเขาจะโตง่ายโตไวโตดีนะครับ เราก็จะมาขอแบ่งเขาไปปลูกหน่อย หาเก็บเอาอย่างนี้นะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับ หาเก็บพันธุ์นี่นี่นะได้อีกแล้ว เนี่ยเราก็ไปทำพันธุ์ ดูตามป่าอย่างนี้นะครับ นะครับลองดูง่ายๆไม่ต้องซื้อ นี่ นี่นะครับโอ้ เจอแล้วครับเจอแล้วครับหลายเม็ดหลายเม็ดเจอขุมทรัพย์ มะค่าโมงเนื้อไม้นี่สุดยอดเลยนะครับจะบอกให้ครับ นะครับ เนาะ เม็ดสีดำ นะครับ นึกว่าเห็ดเพาะบ่แม่นเด้อ <laughs> บ่แม่นเห็ดเพาะเด้อ อันนี้เม็ดมะขามโมงเด้อ นะครับนี่ครับนี่เด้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 อเก็บเอาอีกสี่เด้อนี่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  นี่ขูดขูดขูดเด้อเวลาปลูกเด้อ ไปขูดกับหินนะครับขูดกับหิน กับปูนอะไรให้มันถลอกหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวเขาก็แตกแล้วครับแตกขึ้นมาเลย พอได้อยู่เด้อนี่เด้อ เก็บเอา เดี๋ยวเอาไปเพาะเด้อ โอ้ยอันนี้มันพันยังนี่หน่วยลูกแก้วเด้อน่ะ โอ้ เก็บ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  นะฮะเก็บไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับลูกเขาโอ้โหปีกาเนี่ยเขา เขาขึ้นดีมากเลยฮะ เด้ นี่ หน่วยบักไงเด้ หน่วยลูกอย่างใหญ่เลยนะครับนี่ครับนี่ปีนี้ครับเขาขึ้นมานะเจอความชื้นเขาขึ้นแล้วครับนี่ครับ นี่ครับปีนี้ครับนี่ครับ ต้นสวยเขาขึ้นเองเขาจะแข็งแรงนะครับ ขึ้นเองแข็งแรงมาก เราก็หาอย่างนี้แหละครับ ทำพันธุ์ ได้ประหยัดต้นทุนนะครับเวลาปลูกต้นไม้บางทีก็ไปหาซื้อ นะครับมันจะแพงครับ ต้นหนึ่งก็หลายบาทนะครับ ถ้าเราหางี้เราก็สามารถลดต้นทุนได้เยอะนะครับ นะครับ ที่หาพันธุ์พืชพันธุ์ไม้โอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับแล้วก็ถอนไปปลูกเลยหน้าฝนกำลังมานี่เนี่ยครับ ขึ้นเต็มเป็นผืนเลยนะครับก็ไม่ห่วงลูกดีจังเลยครับ มะค่าโมงนะครับ ไม้ดีสวยดีขอบคุณครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับอย่าลืมติดตาม ซับสไครบ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ